สวัสดี ฉันคุนิงามิ เรนสุเกะ ฉันเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างไร้ประโยชน์เป็นอย่างมากๆเลยนะสำหรับการที่เราใช้ความรุนแรง เอาละเอาละซึ่งตอนนี้ฉันก็อยู่ในเกม RoV กันอีกเช่นเคยนะ ก็ได้หยิบเป็นเจ้าตัวของวอลขาดมา ในตำแหน่งของ jungle หรือว่าตำแหน่งป่า ค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่ทำบาปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอโทษนะเหล่า creep ทั้งหลาย ที่ฉันจำเป็นต้องฆ่าพวกนายเพราะฉันต้องหาเงินน่ะ ขอโทษจริงๆเลนล่างเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยแก๊ก ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงอ่ะ อย่าทำอะไรฉันเลยแก๊ก อย่าทำอะไร
มึงก็อย่ามาตีกูดิไอ้สัส
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสู้คนสักเท่าไหร่อะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอร้องละ ฉันขอโทษแล้วกันนะ ที่ฉันทำแบบเนี้ย อย่าทำอะไรฉันเลยล่ะ
ไอ้ควยเฮ้ย
ขอโทษทีนะดักสเลเยอร์ที่ฉันต้องตีนายเพื่อเอาเงินน่ะ พวกนายก็อย่ามาทำร้ายฉันสิ ฉันไม่อยากใช้กำลังกับใครนะ ฉันขอโทษจริงๆนะ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงสักเท่าไหร่นะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษนะมาหรอก นาคอสอย่าทำอะไรเลยนาคอส ขอร้องละ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันฆ่าพวกนายเนี่ย
ขอโทษพ่อมึงอะ
นี่นาคอส ฉันขอโทษนะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสู้คนสักเท่าไหร่นะ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอโทษแล้ว ฉันผิดไปแล้วจริงๆ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ทำไมพวกแกถึงรังแกฉันอยู่ได้ล่ะ ทำไมกัน
สมควรโดนแล้วไอ้เหี้ย
อย่าทำอะไรเหล่าเพื่อนฉันเลย อย่าทำฉัน อย่าทำเพื่อนฉันนะ อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงนะ อย่าทำอะไรเลย การที่เราใช้ความรุนแรงนั้นมักจะเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ อย่าทำอะไรเลยนะ หยุดเถอะฉันขอละ เลิกเถอะนะ กับการที่เราใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายคนอื่นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และฉันเกลียดการที่ใช้ความรุนแรงหรือใช้การวิธีสกปรกมากที่สุดเลย
นี่แกพูดยังไงให้เข้าตัวเอง
หยุดเถอะไวโอเลตเลิกเถอะนะ กับการที่เราเอาปืนไปไล่ยิงคนอื่นน่ะ มันถือว่าเป็นการรุนแรงที่ไม่ดีเลยทีเดียวนะ เลิกดูดคนอื่นได้แล้วแกร็ก มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย การที่เจ้ามาใช้ความรุนแรงแบบนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะ นาคอสอย่ามาฟันฉันสิ อย่ามาซิกแซกเลย เลิกเถอะนะกับการใช้ความรุนแรงเนี่ย ฉันเกลียดคนที่ใช้ความรุนแรงที่สุดเลย วิธีสกปรกที่สุด นี่พวกนายจะหยุดตีกันอีกนานไหมก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าทำอะไรฉัน ฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบสู้คนสักเท่าไหร่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี และก็ไร้ประโยชน์สุดๆกับการที่เราใช้ความรุนแรงนั้น ไอ้พวกไม่มีความคิด พวกสกปรกทั้งหลาย
มึงก็เลิกตีกูดิไอ้สัตว์
นี่แกร็ก นายมาเดินอะไรคนเดียวเหรอ รู้ไหมมันอันตรายนะ ฉันจะปล่อยนายไปแล้วกันนะ เพราะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ความรุนแรงสักเท่าไหร่แกร็ก ฉันปล่อยนายไปแล้วกัน
ปล่อยพ่อมึงไงสัส
นี่มาหรอก นายหนีไปเถอะนะ แถวนี้มันเถื่อน ฉันจะปล่อยนายไปนะมาหรอก แถวนี้มันอันตรายนะ ฉันไม่อยากให้ใครเจ็บตัว นี่แกร็ก นายก็เลิกดึงโซ่ใส่เพื่อนสักที มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ พวกนายทำอะไรเนี่ยเลิกดูดฉันเถอะ เฮ้ยอย่าสิก็ฉันบอกแล้วไงฉันไม่ค่อยชอบสู้คนสักเท่าไหร่ทำไมพวกแกถึงทำแบบนี้นี่แกถามสภาพตัวเองยัง นี่นายรู้ไหมการที่เข้ามาในป้อมคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะป้อมนั้นจะสร้างความเสียหายต่อศัตรูได้ มันจะทำให้นายนั้นเจ็บตัวฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงสักเท่าไหร่ฉันไม่ค่อยชอบสู้คนอย่าทำอะไรเลยนะฉันไม่อยากสู้กับใครทั้งนั้นแหละ เลิกเถอะนะกับการที่เราใช้ความรุนแรงและการต่อสู้ เราควรจะใช้ความคิดเป็นเหตุผลมากกว่าไม่ควรใช้ความรุนแรงน่ะ มักจะเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์เสมอ และความรุนแรงนั้น ไม่สามารถช่วยอะไรได้หลายอย่าง ฉันคิดว่าการที่เราใช้ความรุนแรงนั้นสกปรกมากกว่า
มาฆ่ามาหลอกทำไมมาหลอกก็เจ็บนะ
นี่บอนนี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันไม่ค่อยชอบสู้คนสักเท่าไหร่อย่าทำอะไรฉันเลยนะบอนนี่อย่าเลยนะฉันเจ็บนะเจ็บพ่อมึงสิอย่าล่อน นี่พวกนายจะเลิกใช้ความรุนแรงกันอีกนานไหมเนี่ยฉันบอกไป
ไอ้เหี้ยคุนิงามิมันอะไรวะแม่งบอกไม่ชอบใช้ความรุนแรงไม่ชอบสู้คนแม่งมาไล่ฟาดกูตีกูคุยแต่สุดท้ายก็แพ้ไอ้โง่
ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวและเกลียดกับไอ้พวกที่ใช้ความรุนแรงกันจังเลยนะมันเป็นวิธีที่สกปรกมากๆก็เป็นว่าคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดซับให้ด้วยก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละบ๊ายบาย